ACOUSTICPOD นวัตกรรมห้องเก็บเสียงเพื่อการทำงานยุคใหม่
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ในยุคที่การทำงานแบบไฮบริดกำลังได้รับความนิยมการสร้างสมดุลระหว่างพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่การทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ ACOUSTICPOD คือนวัตกรรมห้องเก็บเสียงส่วนตัวที่เข้ามาตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่ ด้วยคุณสมบัติในการป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก ช่วยให้พนักงานมีสมาธิจดจ่อกับงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ACOUSTICPOD มีดีไซน์ที่ทันสมัย สามารถนำมาติดตั้งและจัดวางในพื้นที่สำนักงานได้อย่างลงตัว โดยไม่จำเป็นต้องก่อสร้างหรือดัดแปลงพื้นที่ให้ยุ่งยาก วัสดุที่ใช้ในการผลิต ACOUSTICPOD มีคุณสมบัติในการดูดซับเสียง ป้องกันเสียงรบกวน และควบคุมเสียงสะท้อน ทำให้ภายในห้องมีความเงียบสงบ เหมาะสำหรับการทำงานที่ต้องการสมาธิ เช่น การประชุมทางโทรศัพท์ การระดมความคิด การทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งการพักผ่อน และประโยชน์ของ ACOUSTICPOD คือ ช่วยลดเสียงรบกวน สร้างสมาธิ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น มอบพื้นที่ส่วนตัวสำหรับการทำงาน การประชุม หรือการพักผ่อน มีขนาดกระทัดรัด ประหยัดพื้นที่ใช้สอย และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดาย ดีไซน์สวยงามทันสมัยเข้ากับการตกแต่งสำนักงานยุคใหม่ ติดตั้งง่ายรวดเร็วไม่ต้องดัดแปลงพื้นที่ ACOUSTICPOD จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับองค์กรและธุรกิจที่ต้องการสร้างพื้นที่ทำงานที่เอื้อต่อการทำงาน และส่งเสริมประสิทธิภาพของพนักงาน ในยุคที่การทำงานมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง